เรียกว่าหลายคนมักจะเลือกถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งานเพื่อลดค่าไฟฟ้าใช่ไหมล่ะคะ โดยล่าสุดผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดแล้วว่าถอดปลั๊กช่วยประหยัดไฟได้จริงไหม และเครื่องไฟฟ้าชนิดใดไม่ควรจะถอดปลั๊กเลย เดี๋ยวข่าวสด wrapup จะมาเล่าให้ฟังค่ะ สื่อญี่ปุ่น Financial Field รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญเผยว่าไม่ใช่ทุกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ควรถอดปลั๊กบ่อยๆ เพราะหากทำผิดวิธีอาจทำให้อุปกรณ์เสียหายและต้องเสียเงินซ่อมแพงกว่าเดิม แถมยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดแม้จะไม่ได้เปิดใช้งานแล้ว แต่ถ้าเสียบปลั๊กไว้ก็ยังมีการกินไฟในโหมด standby หากถอดปลั๊กออกก็จะช่วยตัดไฟส่วนนี้ลดค่าไฟได้ในระดับหนึ่ง ตามสถิติของสำนักงานพลังงานและทรัพยากรญี่ปุ่นพบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟในโหมด standby มากที่สุดได้แก่เครื่องทำน้ำอุ่นแก๊ส 19% ทีวี 10% เครื่องปรับอากาศ 8% และโทรศัพท์บ้าน 8% ค่ะ เพราะทีวีเป็นหนึ่งในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟ standby สูง หากไม่ได้ดูทีวีหรือว่าออกไปนอกบ้านควรปิดสวิตช์หลักและถอดปลั๊กออกเพื่อช่วยลดค่าไฟได้ค่ะ รวมถึงคอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟในโหมด standby เช่นเดียวกันค่ะ หากอยากประหยัดไฟควรปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กไปเลย แต่ถ้าไม่สะดวกถอดปลั๊กทุกครั้งที่ใช้งานเสร็จก็ควรที่จะเปิดโหมด sleep เพื่อลดการใช้พลังงานดีกว่าค่ะ ปิดท้ายที่เครื่องปรับอากาศ หากเป็นช่วงฤดูหนาวที่ไม่ได้ใช้งานควรถอดปลั๊กออกไปเลย แต่หากจะกลับมาใช้อีกครั้งในหน้าร้อนก็ควรจะเสียบปลั๊กทิ้งไว้ล่วงหน้า 4-8 ชั่วโมง เพื่อป้องกันปัญหาเครื่องขัดข้องนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ควรถอดปลั๊กเลยได้แก่ตู้เย็น เครื่องกระจายสัญญาณ Wi-Fi และไมโครเวฟ เพราะว่าหากถอดปลั๊ก Wi-Fi จะทำให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ แต่ถ้าต้องเดินทางไกลไม่อยู่บ้านนานๆ ก็สามารถถอดปลั๊กชั่วคราวได้ ส่วนตู้เย็นนั้นควรเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลาเพื่อรักษาคุณภาพอาหารให้สดอยู่เสมอ รวมถึงไมโครเวฟเมื่อปิดเครื่องแล้วจะไม่กินไฟในโหมด standby จึงไม่จำเป็นต้องถอดปลั๊กเพื่อประหยัดไฟนั่นเองค่ะ เรียกว่าทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่น ที่แนะนำว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ควรถอดปลั๊กหลังใช้งานเสร็จ เพื่อช่วยประหยัดไฟคือเครื่องทำน้ำอุ่นแก๊ส ทีวี เครื่องปรับอากาศ คอมพิวเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์บ้าน ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ควรถอดปลั๊กได้แก่ตู้เย็น เครื่องกระจายสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ไมโครเวฟสำหรับข่าวสด wrap up วันนี้ สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ